สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาทำตามคำขอของแฟน YouTube นะครับ แล้วก็แฟนของ TikTok ว่า ตัวผมเองเนี่ยห้อยทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องรางรีวิวเกี่ยวกับเครื่องรางวัตถุมงคลนะครับ ตัวผมเองห้อยอะไรติดตัวนะครับ อ่ะมาว่ากันเรื่องของสร้อยก่อนแล้วกันนะครับ ผมห้อยหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นองค์หลักนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นศาลหลักเมืองนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าปีไหนแต่ไม่ทันหลวงพ่อครับ แต่ว่า พระเกจิในสมัยนั้นนะครับ ตอนที่มาทำพิธีปลุกเสกเนี่ย พิธีพุทธาภิเษกเนี่ยท่านบอกว่า เจ้าของเหรียญมาเอง คือหมายถึงหลวงปู่ศุขเนี่ยท่านมาร่วมพิธีในการปลุกเสกด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังผมจะห้อยเป็น พญาครุฑนะครับหลวงพ่อวรานะครับ นี่นะครับพญาครุฑหลวงพ่อวรานะครับ แล้วก็ตะกรุดของหลวงปู่กิ่น ตะกรุดหลวงปู่กิ่นวัดสะพานสูงนะครับ นี่ครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งผมห้อยพระปิดตาที่ผมจัดสร้างเองนะครับ ปิดตาโพนิพพานนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตะกรุด สามเทพอสูรนี่นะครับเหลือดอกสุดท้ายแล้ว ตะกรุดสามเทพอสูรที่ผมจัดสร้างไว้เมื่อประมาณ น่าจะประมาณ 4-5 ปีที่แล้วครับ จะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์พ่อพระพิราบและพระราหูนะครับ เป็นสามเทพอสูรผู้ยิ่งใหญ่นะครับนี่นะครับ เงินทองนาคนะครับแล้วก็ ส่วนพวงกุญแจรถนะครับที่ผมห้อยอยู่เนี่ยผมก็จะมีพอดีผมชอบยักษ์ ผมนับถือยักษ์นะครับผมก็จะทำพวงกุญแจที่ เป็นยักษ์ เป็นหนังนะครับนี่นะครับแบบนี้แล้วก็ตะกรุดคู่ชีวิต ของพระอาจารย์ทินนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ น้ำมันดอกรักซ้อนนะครับอันนี้ก็จะเกี่ยวกับเมตตา มหานิยมนะครับ แล้วก็เบี้ยแก้ที่ผมจัดสร้างเองนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ไม่มีนะครับมีคนเช่าไปหมดแล้วแล้วก็ คาดเอวตลอดก็คือ นี่นะครับ นี่ครับ คืออะไรทราบไหมครับ นี่พี่รอดครับพี่รอดเอวครับ ผมจะอันนี้ของครู ยาครูแก้วมงคลนะครับวัดป่าสนามชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ท่านทำตามขนาดผม แจ้งขนาดไซส์เอวไปนะครับก็ ท่านก็จะคำนวณแล้วก็ถักมาให้ สวยงามครับนี่คือสิ่งที่ ผมโอภูสเนตพกติดตัวห้อยคอ นะครับห้อยคอติด รถนะครับแล้วก็ติดเอว นี่นะครับ โอเคกันนะครับ